นี่เด้อ FC มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกีฬาสีพี่น้อง งานกีฬาสีโรงงานปีนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปดนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศแต่เช้าเลยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องสนามกันเลย เป็นสนามหญ้าเทียมคนเริ่มทยอยมาแล้วพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฮอดยามมื้อเช้าพี่น้อง คนยังบ่มาพี่น้อง ของรางวัลเด้อพี่น้อง ของรางวัล
อันนี้รางวัลรอบรองอันนี้รางวัลที่หนึ่งมัน
รางวัลที่หนึ่งอะ
นี่ก็ถ่ายแต่เช้าเลย
เอาไปลงช่อง YouTube ซะหน่อย ฮะ
ยก เกือบตายแล้วมั้งเนี่ย
เสียรถนะครับแยกแถวให้ผมอีกแถวหนึ่งหน่อยนะครับขยับขึ้นมาอีกแถวหนึ่งครับให้มันได้สี่ห้าแถว
แผนกเซลล์นะครับ นางสาวขวัญนภา เกตครับ
ที่สอง
นี่ล่ะพี่น้องของรางวัลกันไปกินเลี้ยงกีฬาสีมากันนี่ละได้ประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วก็ไมโครเวฟ ได้ไมโครเวฟหนึ่งเครื่องพี่น้องแล้วก็ นี่ละ อันนี้ก็ของใส่พี่น้อง ของใช้ในชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง จับรางวัลมากก็สิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง ก็สิขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงดนเลยพี่น้องเอ้ย เอาเลย อัปเดตของรางวัลให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย